สวัสดีครับ เอ้ยแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการตอบคำถามทุกอย่างจากน้องๆที่ถามมานะฮะ พอแล้วครับ <laughs> ไปสามรอบพอ อ่า อันนี้อยู่กับรายการตอบคำถามทุกอย่างก็เพียงแอคแท็กว่า The Flash นะฮะ ก็ไม่ต้องไกลมากหรอกครับ ที่เดิมอยู่นิ่งๆกันดีแล้วครับ เพียงแอคแท็กว่า The Flash นะฮะ ก็มาดูคำถามแรกกันเลยนะฮะคำถามแรกจากคุณปอมหล่อครับ ถามเข้ามาว่า ถ้ามึง เอ้ย มึงได้เงินไปกินโรงเรียน เท่าไหร่ วันละเท่าไหร่ อ๋อ ผมได้วันยี่สิบครับ อยู่ป สี่แล้ววันละยี่สิบนะ ไปดูคำถามที่สองครับ จากคุณเค้กการมาม่าชื่อแม่งแปลกเว้ย ชื่อเหี้ยอะไรวะ ชื่อการเค้กการมาม่ามันแปลความหมายไม่ออกนะ เออ ไอปอมรอครับ ยังแปลความหมายออก เอ้าเขาเขาทำถามดีกว่า ถามเข้ามาว่า ถ้าทีทำรายการทำอาหารทีต้องทำไงคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อาหารอะเนาะคุณปั๊มเนาะ
อ๋อ
อืมถ้าก็ก็แค่ดูตามแล้วก็ทำกันโง่เปล่าเนี่ยคำถามไปคำถามที่สามนะครับ จากคุณ อืมอะไร นัทนัทนัทชาเย็น ถามเข้ามาว่า ทีครับ ถ้าทีเป็นลมทีจะทำไง เป็นลมก็ดีครับ
ก็ทำใจดีครับ เฮ้
อืมผมเป็นลมก็ดีสิครับ
ตืด
คืออะไรครับ
ตืดตืด
เบาๆครับ
ไม่ออกครับ
<laughs> เฮ้ยตอบคำถามคำถามนี้ถามมาว่า เออ ก็ถามว่าถ้าเกิดคุณทีเป็นลมจะทำไง ผมก็ดีสิครับเป็นลมอ่ะ
ก็ทำใจสิครับ เฮ้
อืมเบาๆเป็นลมก็ดีครับเนี่ยอากาศมาพอดีเลยเนาะ เย็นเนาะครับ เย็นมากเลยครับ
เป็นลม
อ่าคำถามที่สามเอ้ยสี่ครับไม่ใช่สามจากเฟิร์สจ๋านะฮะ ถามเข้ามาว่า คนที่ตัวขาวๆในช่องเองคือใคร มีอยู่คนเดียวครับที่เป็นตากล้องให้ผมเนี่ยใคร คุณปั๊ม
ตืดตืดตืด
<laughs> โอ้ ถามทำไมทำงั้นนะครับ อย่าทำนะครับ เดี๋ยวมันจะรบกวนครับเอาไม่เป็นไรครับ ห้ามทำนะครับคำถามที่เท่าไหร่วะหนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะคำถามที่ห้านะครับ ถามเข้ามาว่า จากคุณเบียร์เมานะ ถามเข้ามาว่า ถ้าทีมีมีเมียเป็นผู้ชายทีจะทำไงครับ ไอสัตว์ถามเข้ามาได้ไง กูก็เป็นเกย์ดิ เนาะปั๊มเนาะ กูก็เป็นเกย์ดิไอสัตว์โถถามได้ กูมีเมียเป็นผู้หญิงเว้ยคำถามที่หกนะฮะ ถามเข้ามาว่า ถ้าพี่มีร้อยเอ้ยแสนสับตะไคร้พี่จะมีกิจกรรมทำไหม
บอกชื่ออย่าง
เออ ชื่ อกบหรือเอ้ยกบหรือกบนะฮะ
ก๊อปหรือกบนะ
ก็ถามมาว่าถ้าเขาถ้าผมมีสับตะไคร้แสนจะทำกิจกรรมไหม ทำอยู่แล้วครับ
ทำอะไรครับ
ฉลองครับฉลองฉลองฉลองยุงครับ
เล่น เล่นน้ำหรือว่าอะไรครับ
เล่นน้ำครับ
เอ๊ะจริงเหรอ
จะตอบก่อนครับรถมาครับ อ่านะครับก็คำถามที่ เจ็ดนะฮะใกล้จบแล้วนะถามเข้ามาว่า
มีถึงคำถามที่อะไรครับ
เจ็ดครับ น้องโอโม่นะถามเข้ามาว่า พี่เคยเจอเด็กเอ๋อไหมครับ เจอบ่อยครับนู่นครับตรงนู้น
แล้วก็คนไหนอีกครับ
แล้วก็บ้านผมเนี่ยคุณเชียร์ มาคำถามที่
ร้องเกือบทุกวันหรือว่าอะไรครับ
คำถามที่แปดนะฮะจิตจิตพัฒน์ปัญญาดีถามเข้ามาว่า
โค้ชปัญญาดีเลยฮะ
<laughs> ถามว่าแบบว่าถ้าน้องท่องกอไก่น้องจะท่องยังไง
ขอ เดี๋ยวผมตอบเองครับวันนี้
ก็เอ่ยกอไก่ คอไข่แน่เราโอเคปะ คำถามที่เก้า
ก็เอ่ย ก็ไก่
บาบาคำถามที่เก้านะจากน้องปยอ ชื่ออะไรวะน้องปยอน้องปัญญาอ่อนอะถามเข้ามาว่า
ปริญญาเอก
เออถามเข้ามาว่า ถ้าพี่เด้าตูดเพื่อนพี่จะเด้าท่าไหน ไอสัตว์กูก็เป็นเกย์ดิ ยุงนี่ก็มาจริงๆก็
ท่าไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็ได้เลยครับ ท่านี้ท่านี้ครับ
ท่านี้ ได้ได้เอาใหม่เอาใหม่
ท่า
ได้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 
ท่านี้ครับ
คนดู
นะฮะก็ คำถามที่เท่าไหร่วะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองคำถามที่สิบสองถ้าเขาถามว่าจากน้องโดนัทไม่ชอบโดนัทแล้วมึงจะตั้งชื่อโดนัททำไม พ่อแม่กับคุณปั๊ม ถามเข้ามาว่า ถ้าพี่เป็นลมเอ้ยพี่ถ้าเพื่อนพี่ล้มจะร้องไหมไม่ร้องครับ ร้องทำไมครับยังไม่ได้ ทำงี้เลย
เอาใหม่ครับ
อย่างเงี้ยนี่
เอาใหม่ครับ
นี่เลย
เอาใหม่ครับ
ไม่เอาแล้ว จากคำถามสุดท้ายครับ คำถามสุดท้ายไม่ใช่จากคำถามสุดท้ายถามเข้ามาว่าเอ้ยจาก ไอ้นี่จากคุณ พี่สองชอบกินขี้
อะไรนะ
พี่สองชอบกินขี้
โอ้โห
ชื่อแปลกมากครับ อ่าขออนุญาตขออนุญาตพี่เคยเห็นเด็กเอ๋อที่ชื่อเชียร์ไหมครับประจำเลยครับ เมื่อเช้าเมื่อเมื่อกลางวันก็เห็น พี่เชียร์ อ่าก็ลาไปก่อนนะก็คลิป
แป๊บหนึ่งครับ
ครับอะไร
ตอนนั้นผมเห็นว่า เขาบอกว่าคุณ ชื่อว่า ปอมจ๋า เขาบอกว่า คุณทีเคยเดาตุดเต้นไหมครับ
ไม่ เด็กเอ๋อหน่อยอะผมไม่อยากเล่า เอาก็ขอคลิปนี้ใครอยากถามอะไรก็แอดแท็กในคอมเมนต์ใต้คลิปผมแอดแท็กว่า The Flash นะฮะก็
ตรงนี้เล
ตรงนี้เลย
ย
ตัวนี้มันได้ที่ไหนมันเป็นยาเออไหนวะไหนแอดแท็ก
<laughs>
The Flash ไม่เห็นมีเลย เห็นในเห็นเห็นใน
ช้าเลย
channel อื่นไหมที่เขาบอกตรงนี้เลยเห็นปะมีแต่พวกหญ้าเนี่ย ไม่เห็นมีอ่ะก็คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ กดไลค์ subscribe กันด้วย bye